ตะแนววันนี้นะครับ อาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับ ที่ร้าน KFC นะครับ สาขา บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ กับเมนูไก่โดนใจสองกับไก่ไม่รู้กระดูกนะครับ ก็ก็มาขนาดนี้ก็เริ่มกินกันเลยนะครับ เริ่มจากนี่ก่อนครับ นี่ไก่ อ่า
อืม ตามด้วยเลยครับอาจารย์
กลมกล่อมมากครับ
ตามด้วย
ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับ เตรียมมาต่างหากนะครับ
อืม เหนียวใส่ครับ
ใช้ได้ครับ ไว้นะครับ สุดท้ายเป็นฟรีครับ อร่อยทุกเมนูเลยครับ